อ่ะหอมหอมแก้มมามีหน่อยหอมแก้มมามีหน่อยค่ะหอมแก้มมามีหน่อย หอมแก้มมามีหน่อยอืมเต็มหน้าเลยลูก อ่ะหอมแก้มมามีหน่อยหอมแก้มหน่อย อืมโอ้ย อ่ะใครจะไปยกมือขึ้น อืมอ่ะหอมแก้มมามีหน่อยหอมแก้มมามีก่อนหอมแก้มมามีก่อนเร็วๆหอมแก้มมามีหน่อยโชว์หน่อย โอ้จ้าจ้าจ้าอ่ะ อ่ะสิทำสิ ทำสิ โอ้โห ทำอะไรคะ เต็มหน้ามีเลย อ่ะถาหอมแก้มหน่อย อืมชื่นใจจังเลยหอมแก้มอีกนะหอมแก้มอีกนะอืม ชื่นใจจังเลยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บด้วยจุ๊บ อ่า หนูทำไมต้องทำเสียง <laughs> ด้วยล่ะลูก